สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Things รายการที่จะอัปเดตทุกข่าวสาร รีวิวทุกอย่างในวงการเกม เพียงแค่ปลายนิ้วของคุณเท่านั้นค่ะ อายา โหไม่น่าเชื่อเลยอะอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณผู้ชม แค่ยูกิกำลังคิดอยู่ว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่าเกมน่ารักน่ารักเนี่ยจะหลอกตาได้ขนาดนี้ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมยูกิกำลังพูดถึงเกมใหม่ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกัน ซึ่งมีชื่อเกมว่าฮัตตะบะปะตะปะกิค่ะ เอ๊ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องเป็นชื่อนี้ต่างหาก Hotaru No Nikki ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบันทึกหิ่งห้อยนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเกมนะคะ จะน่ารักหลอกตาขนาดไหนอย่างที่ยูกิบอกไหม ไปชมกันเลยค่ะ
Hotaru no Nikki เป็นเกมใหม่บนเครื่อง พี เอส Vita ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นาน ซึ่งเราจะรับบทเป็นหิ่งห้อยตัวน้อย ที่ต้องพาหนูมิออนหนีไปจากสถานที่แห่งนี้ โดยหิ่งห้อยค่ะจะมีทั้งแสงหิ่งห้อยที่จะนำทางให้หนูมิออนทำกิจกรรมต่างๆ และหิ่งห้อยความมืดจะเคลื่อนที่ไปที่เงาต่างๆ เพื่อแก้ไขปริศนาที่หนูมิออนไม่สามารถผ่านไปได้ค่ะ
คนที่มีเครื่อง พี เอส Vita บอกกันเลยค่ะว่าคุณอาจจะตกหลุมรักความน่ารักของเกมนี้ได้ไม่ยากเลย แต่ใครที่ไม่ถนัดการเล่นเกมแนว puzzle หรือว่าแก้ไขปริศนาแล้วก็อาจจะเสียใจกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่คือเกมของค่ายนิปปอนอิจิซึ่งเป็นค่ายเกมค่ะที่บอกเลยว่าผลิตเกมที่เล่นยากค่ายหนึ่งเลยล่ะ
ถ้าเล่นเกมปริศนาแก้เกมปริศนาทั่วๆไปยังไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเจอบอสเมื่อไหร่แล้วก็เป็นเรื่องทุกที เพราะว่านอกจากประสาทสัมผัสต้องไวแล้วยังต้องคิดแก้ไขปัญหาให้ออกอีกด้วย
ถึงจะบอกค่ะว่าเป็นเกมที่เล่นยากนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีใจรักที่จะเล่นเกมแนว puzzle หรือว่าฝึกสมองแล้วแล้วก็ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็น่าลุ้นไปตามๆกันค่ะ เรียกได้ว่าถ้าอยากจะฝึกสมองต้องยอมสยองกันสักนิดนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นดราก้อนบอลค่ะแน่นอนค่ะว่าคุณจะได้เห็นกันเตะต่อยปล่อยพลังอย่างแน่นอนค่ะ และอุตส่าห์นะคะ ลงบนเครื่องเล่นเกม Next Gen นะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี สาม พี สี่ Xbox สามหกศูนย์ หรือ Xbox One แล้วแล้วก็อื้อหือน่าสนใจสุดๆเลย ส่วน trailer เกมและตัวอย่างจะเป็นยังไง น่าสนุกมากแค่ไหน งั้นไปปล่อยพลังพร้อมๆกันเลย
ดราก้อนบอลภาคใหม่ที่ทางบันไดเพิ่งเปิดตัวไปในงาน อี ทรี ที่เพิ่งผ่านมา มีชื่อภาคว่า Xenoverse ค่ะ ภาคนี้นะคะเป็นภาคที่เปิดตัวในเครื่อง Next Gen เรียกได้ว่าใช้ประสิทธิภาพของเครื่องรุ่น
Fierce battles of Goku and others will be reborn.
ใหม่อย่างเต็ม พลังกัน จริงๆ เลย นอกจากนี้ค่ะจะเห็นเลยค่ะ ว่า
Take the universe by storm
ภาพเนี่ยคมชัดสวยขึ้นมากแล้วแต่ฉากต่อสู้ค่ะยิ่งกว่าเพราะอลังการตามสไตล์ดราก้อนบอลเหมือนเดิมเลยค่ะ
and break tradition. A new excitement awaits.
แน่นอนค่ะว่าตัวละครมาแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดีหรือว่าฝ่ายร้าย เพื่อนๆจะได้แสดงความสามารถกันเต็มๆแบบไม่ต้องกักให้เบื่อ หรือว่าบ่นอยากได้ร่างโน้นร่างนี้แน่นอนค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็เตรียมตัวรอวันเปิดตัว จัดมาสนุกให้เต็มๆได้เลยค่ะ รับรองว่าแฟนพันธุ์แท้นะคะ ของดราก้อนบอลได้สนุกกันสุดๆแน่นอนและยิ่งถ้ามีเครื่องคอนโซลรุ่นใหม่แล้วแล้วก็ยิ่งสุดยอดแจ่มว้าวเลย
Dragon Ball Xenoverse.
ในช่วงหน้า G Gadget จะมีอะไรรอคุณอยู่ติดตามกันเลยค่ะ